มีมือชูมือ
โห่ร้องดังๆต้อนรับอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งดังๆจะเรียนเชิญท่านถ่ายรูปกับผู้สมัครนะครับเรียนเชิญพี่จิ๋มสลักจิตแล้วก็คณะตัวแทนครับ
เสียงกับเสียงเสียงพี่น้องเชียงรายมาดังๆ
ใครมีมือชูมือใครมีมือชูมือส่งเสียงดังๆถ่ายรูปไปพร้อมกัน
เสียงของพี่น้องประชาชนที่รักศรัทธาและรอคอยดร.วันหนึ่งแน่นอนนะครับ จดจำบรรยากาศวันนี้จดจำเวทีนี้ไว้ นี่แหละครับคือภาพประวัติศาสตร์ ที่สังคมการเมืองไทยต้องบันทึก เกือบ 20 ปีครับนายกทักษิณกลับมายืนกับพี่น้องอีกครั้ง
ถ่ายภาพกันก่อนเลยนะครับพี่น้องครับแล้วเรียนเชิญพี่น้องร่วมถ่ายภาพ
เศรษฐกิจ สร้างความสุขในครอบครัว เงินก็เป็นส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจไม่ดีมันก็ลำบาก วันก่อนผมไปปะมันเพิ่งปิกบ้านเพิ่งได้ ปิกมาแล้วก็ใครมาหาพี่น้อง เป็น เชฟเป็นนักทำกับข้าวเก่งๆเพชรคนนี้มีเนี่ยเป็นนัก
คือบอกเลี้ยงเปาออกตัว
ศิลปะหัตถกรรมที่แท้จริง
เลี้ยงเปาคือบอกออกตัว
ไปซ่อมมาหมดแล้วจะเอามาเจียระไน
เลี้ยงเปาออกตัวก็ อ่ะถือครับลูกพี่
บางทีเนี่ยเพชรมันอยู่ในดินเนี่ย ผมมีไปหู้หรอกเป็นเพชร
ลูกพี่ถือนี่ครับผมจะถ่ายรูปเอา
หรือว่า
ถ่ายไป
ไปย่ำใส่แก้ว ความจริงแล้วมันเป็นเพชร รัฐบาลนี้ปีแห่งโอกาสคือจะไปซ่อหาเพชร
ยกสูงเลย
ทุกเม็ดที่อยู่ในประเทศไทย แล้วเอามาเศรษฐกิจ สร้างความสุขในครอบครัว เงินก็เป็นส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจไม่ดีมันก็ลำบาก วันก่อนผมไปปะเขาทั้งภูเขาถล่มลงมา วันนี้เราจะต้องมานั่ง อยากตั้งพรรคเพื่อไทยรักไทยตอนนั้นอายุ22 ขวบ ก็ไปเดินหาเสียงกับผม เพราะนั้นหันผมมาแข่งผมไป เพราะฉะนั้นเนี่ยซึมซับ การเมือง พี่น้องครับ วันนี้ก็ เราจะได้เริ่มกู้กัน เพื่อจะให้ราคายางมันดีขึ้น ขยับขึ้นเหมือนที่ผมเคยทำวันพรุ่งนี้ผมปิ๊กไปนี่ ห้องฝรั่งมา นำเสนอ ในการศึกษาให้กับคนไทย โอกาสที่เข้าถึงเทคโนโลยี ยางนี่นะ ยางก็ลักลอบเข้า น้ำยางราคาตกเพราะมันลักลอบเข้า นะแล้วก็
วันหนึ่งแน่นอนนะครับ จดจำบรรยากาศวันนี้จดจำเวทีนี้ไว้ นี่แหละครับคือภาพประวัติศาสตร์ ที่สังคมการเมืองไทยต้องบันทึก เกือบ 20 ปีครับนายกทักษิณกลับมายืนกับพี่น้องอีกครั้ง
ถ่ายภาพกันก่อนเลยนะครับพี่น้องครับแล้วเรียนเชิญพี่น้องร่วมถ่ายภาพ
เช็คเสียงนะครับพี่น้องแม่จันแม่จันเสียงเยอะ เบอร์อะไร เบอร์อะไร เบอร์อะไร
เบอร์สอง
แต่กะ
ครอบครัวเพื่อสร้างรายได้ก็คือ
ท่านครับขอบคุณมาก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 ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยัง
ครับโชคดีครับโชคดีครับ
ตองไหนไปคันเดิม111 111
เคารพทุกท่านถึงเวลาแล้วครับที่อบจ.เชียงรายของเราจะต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น และวันนี้หญิงเก่งหญิงแกร่งหัวใจ